ภาพที่แตงโมคว่ำหน้านะ แล้วก็มือเนี่ยลักษณะเหมือนถูกไขว้หลัง นะอันนี้เป็นภาพที่ ไม่สามารถเปิดเผยได้ต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับแต่เราเนี่ยใช้เรื่องนี้ พิสูจน์ทุกอย่างกันในศาลมาแล้วในของน้องแตงโมที่ศาลอาญา ดังนั้น สิ่งที่เราทำทั้งหมดในขณะนี้ มันคือพยานหลักฐานที่เคยปรากฏขึ้นจริงนะครับตามสื่อมวลชนแต่เนื่องจากไม่มีใครเรียบเรียงแล้วก็ ไม่มีใคร ได้มีโอกาสศาล ในของน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในพยานหลักฐานใหม่ของเราทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อตำรวจฟ้องเรามาเราจึงหยิบ ทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ที่ศาลอาญาในของตำรวจ21นายที่ฟ้องเรามา และยังมีอีก5ที่ตำรวจเนี่ยมีการฟ้องมาในคดีน้องแตงโมเนี่ย อีก36นายอีก21นายอีกคดีหนึ่ง14นายคดีหนึ่งอีก1คนคดีหนึ่งแล้วก็หมอนิติเวชที่ศาลนนทบุรีอีกคดีหนึ่งซึ่งเรารอพวกนี้มานานแล้ว